ก่อนจะกลับใช่ไหม
และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะนั่งเรือกลับกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะลอดถ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปโผล่แล้วก็เราจะไปทริปต่อไปก็คือ
วัด
ไป
วัดเขา
เขาเขา
วัดเขาระฆัง
ระฆัง
ระฆัง
เออ
ทองนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกันนะคะ
โอเคไปไปเถอะ
เดี๋ยวดูระหว่างกลับนะคะ เป็นยังไงบ้าง
นั่งเรือนั่งเรือ
ที่เดิมเนาะ
ใครจะนั่งที่เดิมใช่ไหม
ที่หมอบเอา
อ่าได้ได้
ซับหมอบปั๊บพอดีเลยเนาะนอน
คุณโจ้นั่งกลาง <laughs> นั่งกลางนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ
โอเค
พี่นุ่มมา
อ่ะหนู
ม
ระวัง
หนึ่งสอง
า
ด้วยโอเค
สามไป
อ่ะ นั่ง
อันนี้นั่งเรือก่อน อืม
กำลังนั่งยองเลยอะทุกคน
ปั๊บถ่วงไปข้างๆนะ
ไป
อืมค่ะ
ถ่วงไว้
กำลังจะเข้าใต้ถ้ำแล้วนะคะทุกคน
ถ่วงด้านหน้าไว้
อุ้ยอุ้ยมีปลาด้วย
มีไงก็บอกปลาตัวน้อย
อุ้ยใต้ถ้ำนะคะ ตอนนี้เราลอดเขาแล้วอ้าว my god
รอทำนะคะทุกคน
ใช่
ตอนนี้เราจะอยู่กับความมืดแล้ว
มืดมาก มืดมิด เก่งอ่ะ
เดี๋ยวให้ไปเรียนรู้ใช้กล้องมากกว่านี้นะจ๊ะ
ใช่ใครยังไม่เป็น
อืม
ล่องเรือหารักวะ
อุ้ย
<laughs> ใช่ไหมทุกคนเราล่องเรือหารักกันอยู่ใช่ไหม
แม่ ใช่ค่ะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอกัน
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ตอนนี้ตอนนี้เราเจอแต่พระ
เรา เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราจะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ
ใช่ ตอนนี้เราเจอแต่หินงอกหินย้อย
ใช่
เต็มไปหมด
อย่าลืมหมอบกันด้วยนะ
จับเธอ
อย่าลืมหมอบกันด้วยนะ
ดูสิ
ระวังเด้อ
เดี๋ยวจะหมอบแล้วนะ
สวยเนาะ เราจะไปแล้วอ่ะ ขอจะไปแล้ว
ใช่
ขอจับ
ค่ะ
ถ้ำหน่อย
ตอนนี้จะมืดนิดนึงนะคะ
เฮ้ย แต่คือนั่งสมานั่งสมาธิแล้วคือรู้สึกสงบเนาะ
real real time สงบ
โล่งนะ
โล่งอ่ะ
มากมันจะโล่งมันจะเบา
เย็น
เออ
ใช่ แล้วเรามานั่งถูกที่ด้วยนะ
ใช่
น้ำเย็นมากเลยเธอ
แต่จริงๆก็นั่งไหนก็ได้แหละแต่ว่าที่นี่
ใช่
น้ำเย็น
มันดี
คือไม่ได้นั่ง
มาก
รอค่ะ
สมาธิมานานมาก
น้ำแบบเย็นอ่ะหวานลองจับดูดิ
บอกเลย
อุ้ย
เอ้ยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
กบครับกบมาละ
กบใช่ไหมคะที่มันร้องควักควักนะคะ
กบกบเหรอคะ ใช่ไหมคะ
กบมาละ กบภูเขา
กบมะละ
กบมาละ
กบมะละ
เออถึงว่ามันร้องดังมาก
โอ้ มันร้องน่ากลัว ใช
โอ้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 
่
ร้องตอนแรกนึกว่าหมา
หมอบแล้วหมอบหมอบ
คือกบมะละใช่ไหม
หมอบแล้ว
หมอบเลยนะคะ
เพิ่งรู้ว่ามีนะเนี่ย
อ่ะเนาะเฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยต้องหมอบค่ะ
หมอบแล้วนะคะ
ทุกคนต้องหมอบค่ะ
ไม่หมอบ
หมอบอย่างกับเสือภูเขา
จะถึงแล้วไง Oh my god
ก็ยังได้เนาะ
ค่ะ
ก็ยังได้ก็ยังเอา
หมอบสุดฤทธิ์อุ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแบบ
เหมือนเหมือนเรากำลังหลบอะไรสักอย่างอะจริงๆเราความสามารถในการหลบ
ตรงเนี้ยต้องใช้ความสามารถเหรอเนี่ย ถ้าคอเคสอะ
อุ้ยก็
ถ้าคอเคสมาเที่ยวอะได้ปะ
ก็ไปไม่ถูกเลยอะต้องแก้เคล็ดก่อนแหละ
อุ้ยมีปลาน้อยด้วยเธอนั่นน่ะ
จริง
เย้แสงสว่าง
เต็มเลย
อันเนี้ย
ที่ปลายอุโมงค์
ปลาน้อยเต็มเลย
เย
ตอนนี้เราถึงแล้วค่ะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
้
หลังจากที่เราไป
ดีใจ
เลิ
ตกว่า
ที่เจอ
ศ
โอ้ย
โอเค ขอบคุณค่ะ
มีแมงปอด้วยอ่ะ
เอา ตังค์ให้พี่เขา
โอ้
ให้ตังค์เราไปให้
เลิศมาก ขอบคุณค่ะพี่
ตังค์ไม่ตังค์
เท่าไหร่อ่ะคนละเท่าไหร่
ก็แล้วแต่เราจะให้พี่เขา
อ๋อแล้วแต่เราจะให้เหรอ
อ่ะ
แป๊บนึงนะกระเป๋าไม่ได้เอากระเป๋ามา
รวมกันรวมกันไว้
กระเป๋าพี่อยู่ไหน
อยู่บนรถ
เออ
ไม่ก็
นึกว่าอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
บัตรปั๊บก็ออกไปก่อนแล้วน่ะ